แต่ว่าตอนนี้อุทยานแห่งชาติเคนยาซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบว่าผจญภัยตามธรรมชาติที่เป็นที่หวังว่าจะไปของคนทั่วโลกนะคะตอนนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนเรื่องราวของรถยนต์ค่ะจากรถที่แบบใช้น้ำมันแล้วก็จะมีเครื่องเสียงดังๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น EV อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
อืม
รายงานมาจากสำนักข่าว Reuters ว่าบริษัท Opibus ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัท ของประเทศเคนยาและสวีเดนนั้นเปลี่ยนรถยนต์เชื้อเพลิงดีเซลในอุทยานแห่งชาติมาไซมาราให้กลายเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เพื่อให้ผู้มาชมฝูงสัตว์ในซาฟารีนั้นรู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ทางบริษัทอ้างว่ารถยนต์ที่ถูกเปลี่ยนมาใช้พลังงานไฟฟ้านั้นนอกจากจะขับเคลื่อนได้เงียบกว่าละเงียบกว่าเพราะว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะไม่มีเสียงใช่ไหมไม่มีเสียงเครื่องยนต์น่ะยังไม่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นจากท่อไอเสียที่จะรบกวนการใช้ชีวิตของสัตว์ไม่ทำให้สัตว์ตื่นตระหนกและไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่สิ่งแวดล้อมอีกด้วย การใช้มอเตอร์ไฟฟ้ายังช่วยลดต้นทุนลงถึงครึ่งหนึ่งเนื่องจากไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันอีกต่อไปค่ะคุณอาร์ตคะ
ครับอันนี้ดีมากๆครับพี่ตาเมื่อกี้นั่งนึกไปด้วยนะครับว่าเคยไปนั่งที่ไหนบ้างผมก็นึกไปถึงเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีอันนี้ผมเคยไปตอนกลางคืนนะครับพี่ตาก็เป็นบรรยากาศแบบหนึ่งนะครับของสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ดีมากๆนะครับคือมีรถนะครับที่คล้ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น
อ๋อ ค่ะ
open ใช่ไหมครับ open ก็คือว่าเราสามารถสัมผัสบรรยากาศจากภายนอกรถได้แล้วก็ใกล้ชิดกับสัตว์ใช่ไหมแล้วก็นึกถึงบรรยากาศเวลานั่งไปเนี่ยมันก็จะมีความเรียกว่ามีเสียงของรถยนต์ใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม
ข่าวที่เรากำลังเล่ากันอยู่เนี่ยนะครับ Opibus เนี่ยเขามีความตั้งใจที่ใช้ EV เข้ามาแทนเพื่อลดเสียงนะครับทำให้ไม่กวนสัตว์นะครับโดยเฉพาะเวลาที่ผมไปเป็น Night Safari เนี่ยมันคือกลางคืนใช่ไหมครับพี่ตากลางคืนเนี่ยผมก็ตั้งข้อสังเกตเลยครับว่าเอ๊ะมันสัตว์เขาต้องการที่จะนอนหรือเปล่าเวลามี Night Safari เนี่ยมันไปกวนเวลานอนเขาหรือเปล่าใช่ไหมครับเวลามีแสงไฟจากหน้ารถไปเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาแล้วก็มองๆแล้วก็พยายามจะนอนต่อเนี่ยมันทำให้เขาพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่านะฮะซึ่ง
อืม อืม
การที่เสียงพอมันเริ่มดังปั๊บเนี่ยสัตว์ก็จะหันมามองแล้วการที่ใช้ EV เนี่ยหนึ่งเลยนะครับข้อดีก็คือว่ามันลดเสียงนะครับ
อืม
สองก็คือว่าเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ครับพี่ตาคือการปล่อยมลพิษในรถแบบปกติเนี่ยมันทำให้สัตว์เนี่ยก็อาจจะได้รับ
อืม
toxic เข้าไปใช่ไหมครับแต่การเปลี่ยน EV เนี่ยก็ลดมลภาวะ ในประเทศเคนยาเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ย Opibus เนี่ยในข่าวนะครับเป็นเพียงบริษัทเดียวครับที่เปลี่ยนรถแบบเดิมให้เป็นแบบพลังงานไฟฟ้านะครับแล้วก็มีรถพร้อมใช้งานแล้ว10คันนะครับแต่ปัญหาที่เขายังพบเจออยู่เนี่ยคือเรื่องของการ ชาร์จแบตเตอรี่ครับพี่ตาเพราะว่าจะแตกต่างกับที่ผมเคยไปนะครับเพราะจากภาพจะเห็นว่าที่ผมเคยอยากไปมากๆแอฟริกาใต้หรือว่าเนี่ยเคนยาที่ภาพที่เห็นนะครับเขามีระยะทางไกลใช่ไหมครับเขาเข้าไปธรรมชาติจริงๆนะรถยนต์เวลาเดินทางไปเนี่ยอาจจะไปทั้งวันนะครับพี่ตาคือนั่งรถซาฟารีไปเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะกลับมาตอนพระอาทิตย์ตกนะครับนั่นแปลว่าการใช้พลังงานแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องใช้พลังงานนานพอสมควรนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่เขายังบอกว่าจะต้องพัฒนาต่อไปเพราะว่าการชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็รู้กันว่าอาจจะใช้เวลานานแล้วก็การที่จะขับไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ระยะทางที่ไกลมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดมันไปค้างเสียอยู่กลางดงของสัตว์ป่าเนี่ยก็น่าตกใจไม่น้อยนะครับพี่ตาครับ
อืม อืม อือฮึ ค่ะ อืม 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 อืมค่ะแต่ว่าตอนนี้นี่ถ้าเขาเปลี่ยนมาใช้ EV มันเสียงมันก็จะมันจะไม่มีเสียงใช่ไหม EV ก็อาจจะเข้าไปดูสัตว์ได้ใกล้ขึ้นสัตว์ก็ไม่ตกใจแล้วก็ไม่มีควันจากท่อไอเสียไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ ใช่ครับใช่
อื
ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะว่าเขาบอกกันว่าถ้าเกิดเคนยาเนี่ยเขาทำได้ดีเนี่ยเขาก็จะเพื่อนบ้านนะครับประเทศที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะเอาไปใช้ด้วยนะครับซึ่งก็แปลว่ามลภาวะเนี่ยก็จะลดโลกร้อนลงไปนะครับโลกร้อนก็จะน้อยลงนะครับมลภาวะจากการที่มีรถเยอะๆที่ซาฟารีกันเนี่ยในแถบแอฟริกาใต้เนี่ยนะครับก็จะลดลงไปด้วยนะครับอากาศก็จะดีขึ้นครับพี่ตา
มนี่ น่า ค่ะ ค่ะเมื่อกี้เห็นบนหลังคาเขาก็มีโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะเขาก็ติดแผงโซลาร์เซลล์แต่ว่าอาจจะยังไม่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้มากเพียงพอก็อาจจะต้องมีการพัฒนาเรื่องของการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ด้วยนะคะ
ครับ